มาเล่นละครช่อง8เรื่องแรกใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
มาเป็นไปมาได้ไงคะถึงมาเล่น
ก็เมย์โทรมา เมย์โทรมาชวนตั้งนานมากแล้วค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยบทเนี้ยเมย์เห็นว่าเป็นพี่เหมาะกับพี่มากเลย แล้วเราก็ฟังเรื่องที่เมย์เล่าให้ฟังก็เออน่าสนุกจัง เหมือนกับว่า คือเล่นเป็นแบบจริงๆแล้วอีกนิสัยหนึ่งแต่ว่าซ่อนเอาไว้สร้างภาพให้ภาพดูดีผู้ดีใจดีแสนดีแม่พระมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ท้าทายความสามารถดีอะค่ะ
แต่จริงๆก่อนอันนี้พี่ปิ่นก็อยู่กับคุณบอยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เกิดอะไรคือหมดสัญญาแล้วหรือยังไงคะ
ก็จริงๆ ไม่ได้มีสัญญามาตั้งนานแล้วสัญญา5ปีตั้งแต่แรกซึ่งหมดมาเป็น10กว่าปีแล้ว <chuckles> ก็จริงๆแล้วก็ไปเล่นกับTrue มาก่อนหน้านี้ด้วยก็แต่ก็ยังรักกันยังคุยกันกับพี่บอยเหมือนเดิมค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือเป็นนักแสดงอิสระคือไม่ได้เข้าช่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
มาเล่นแบบนี้กลัวคนเขาจะมองว่าเอ๊ะเรายังไงมีปัญหากับทางนู้นหรือเปล่าอะไร
อืมก็ไม่นะคะ คือเป็นคนไม่คิดมากอยู่แล้วอะเออก็เลยไม่ได้คิดกังวลไม่ได้อะไร ก็จริงๆแล้วเลือกที่จะเล่นในบทที่เหมาะกับเราที่เราสนุกแล้วเราก็ happy ครอบครัว happy คนดู happy ก็แค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรมาก
มานี่เหมือนทีมงานใหม่ทุกคนใหม่หมดเราเป็นไงคะ
ค่ะ ก็ดีอะชอบมากเลยอะทีมงานที่นี่แบบน่ารักจริงๆค่ะตั้งแต่สวัสดิการไปจนถึงผู้กำกับผู้จัดทุกคนแบบน่ารักแล้วก็ธรรมชาติแล้วก็เรามากองแล้วเราอยากตื่นเช้าแล้วเราอยากมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ขอย้อนถามนิดนึงค่ะอย่างตอนก่อนมาเล่นนี่ได้คุยกับทางคุณบอยได้บอกเขาก่อนไหม
ค่ะ อืมไม่นะคะก็คือไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับ พี่บอยก็นับถือเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ยังไงเจอกันก็คุยกันก็ไม่ได้ถึงกับว่าต้อง ขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่บอยก็เห็นด้วยอยู่แล้ว
ต้องบอกว่า ทำไมพี่ปิ่นถึงเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญาครับพี่ปิ่น
ไม่ได้เลือกที่จะไม่เซ็นสัญญาแต่ไม่ได้มีใครขอให้เซ็นสัญญาต่อ
อ๋อแสดงว่ายังไม่มี
แสดงว่าถ้ามี
<chuckles> มัน
ใครจีบใช่ไหมคะ
คนมาจีบก็จะเซ็น
ใช่ก็ดูตามความเหมาะสมอะค่ะคืออะไร มาก็ดูณตรงนั้น
จริงๆเราอยากมีสังกัดมากกว่าหรือว่าจะไปรับที่ไหนก็ได้คะพี่
อืมก็สบายๆอะค่ะไม่ได้คิดอะไรมากคือถ้าสมมุติว่ามีสังกัดแล้วก็มีงานตลอดเวลาก็ดีแต่ถ้าไม่มีสังกัดแล้วเราได้ไปในที่ต่างๆได้ มีประสบการณ์เยอะๆก็ดีแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาเกราะตีกรอบก็โอเคคือได้หมดอะอืมเป็นคนสบายๆ
แสดงว่าถ้าเกิดมีใครมาจีบก็คือมีโอกาสจะเซ็นสัญญาใช่ไหมคะ
ก็ได้ค่ะแล้วแต่อย่างที่บอกอืมก็ดูความเหมาะสม
ข้อเสนอก่อน
อืมแต่อายุขนาดนี้แล้วนะคงจะไม่มีแล้วล่ะ
พี่ปิ่นคิดจะผันตัวไปทำเบื้องหลังเป็นผู้จัดอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่เลย <chuckles>
อืมเพราะอะไรคะ
ทำไม
เพราะว่าคิดว่าเป็นงานที่หนักมากแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็ ปิ่นยังไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นคิดว่ามีความสนุกกับการที่จะได้ ชวนไปเล่นละครมากกว่า อืม
ครับพี่ปิ่นล่าสุดได้ข่าวว่าลูกชายคนโตเจ้านายโดนแกรมมี่จับเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่เลยค่ะยังไม่ได้มีเซ็นสัญญาอะไรเลย
อืม อืม
ยังเด็กอยู่เลยเพิ่ง13จะ14เอง
ทาบทามอะไรไหมครับมีค่ายไหนทาบทามไหมตอนนี้พี่ปิ่น
ค่ะ เออไม่มีค่ะพอดีว่าเดี๋ยว กลางเดือนสิ้นเดือนเอ๊ยสิ้นปีเดือนกันยาก็จะไปเรียนต่อแล้วไปประเทศอังกฤษค่ะ
ที่ไหน ไปคนเดียวป่ะคะหรือว่า
คนเดียวก่อนส่งไปนำร่องก่อน <chuckles>
ไปกี่ปีคะไป
ก็คงจนจบอะค่ะ
จบปตรี4 ปี
จบอืม4-5ปี
พี่ปิ่นเป็นห่วง
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ห่างกันครั้งแรกเป็นห่วงไหมคะ
เออห่างกัน
โอ้แม่แอบจะร้องไห้แล้วเมื่อวันก่อนอยู่ๆก็คิดขึ้นมาว่าตายแล้วเจ้านายจะไปแล้วแล้วเจ้านายเองก็มาบอกว่า เนี่ยนายรู้สึกว่าเดี๋ยวนายจะไม่ได้อยู่แล้วนายกอดน้องเต็มที่หอมน้องเต็มที่แล้วก็อยู่กับแม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
คือน้องไปอยู่คนเดียวเหรอคะที่นู่น
คนเดียวค่ะอยู่โรงเรียนประจำใช่ค่ะ
เป็นโรงเรียนประจ พี่ปิ่นคิดว่ายังเด็กไปไหมคะ13แล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตคนเดียวที่นู่น
อืมคิดว่าโตแล้วแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายก็ต้องเริ่มออกไปสู่โลกกว้างต้องดูแลน้องและอีกหน่อยเป็น สามีก็ต้องดูแลภรรยาดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่เพราะฉะนั้นก็เลยฝึกให้เขามีระเบียบวินัยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ
อย่างโรงเรียนไทยอินเตอร์ก็มีแบบดีๆเยอะพี่ปิ่นทำไมเลือกที่จะแบบไปต้องไปที่นู่นนะคะ
อืมตอนนี้ จริงๆในเมืองไทยก็มีดีแต่ว่าณสภาพ อายุสภาพอารมณ์แล้วก็เรามีโอกาสที่จะให้ลูกได้ไปเจออะไรที่กว้างๆกว่าก็เลยใช้โอกาสนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว ภาษาอังกฤษเขาก็จะได้เป๊ะๆแม่นๆแล้วก็เพราะฉะนั้นใน อาชีพของเขาถ้าเกิดมีภาษาอังกฤษไว้ก็จะดีกว่า
ด้านคุณพ่อ
แบบนี้วางแผนจะไปเยี่ยมทุกๆกี่ปีหรือว่ากี่เดือนเนี่ยค่ะ
ก็ทุกปิดเทอมไม่เขากลับมาเราก็ไปก็ ยังไงไม่ให้ขาดค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เขาแบบรู้สึกว่า เป็นตัวของตัวเองเกินไปแล้วก็ไม่มีอยู่โดยไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไปประเทศไหน
ไปอังกฤษค่ะ
พี่เจว่าไงบ้างครับพี่
ก็ ความเห็นเหมือนกัน
อ่า
คุยกันก่อนอยู่แล้ว
มีอาการแบบห่วงๆคิดถึงลูกบ้างไหมเหมือนพี่ปิ่นไหมคะ
เหมือนกันเด๊ะค่ะ <laughs> วันก่อนก็คุยกันเออใจหายเหมือนกันเนาะปิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลอบตัวเองว่าไม่ได้เราต้องตัดใจเราต้องเข้มแข็ง
จะมีแบบ จะทนได้เหรอคะพี่ปิ่นจะแบบไปบินไปเฝ้าไปอยู่ด้วยเลยไหม
ค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะก็ถึงเวลาของเขาเราก็ต้องปล่อยให้เขาโต
พี่ปิ่นคะขออนุญาตถามถึงทริปสวีทที่มัลดีฟส์หน่อย 2 ต่อ
อา
2 เป็นยังไงบ้าง
โอ๊ยมีความสุขมากเพราะว่าเราสองคนชอบทะเลอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยแบบได้ไปพักผ่อนเต็มที่ทะเลสวยมากปลาสวยท้องฟ้าสวยอาหารอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมครั้งนี้ถึงเลือกไปกันสองคน
ก็ทุกทีจะไปกัน2คนอยู่แล้วเคยไปครั้งที่แล้วก็ไปกัน2คือเวลาที่เราว่างจริงๆแล้วก็อยากจะพักจริงๆเนี่ยเราจะไปกัน2คนแต่ถ้าเวลาที่เราอยากจะอยู่ครอบครัวเราก็จะขนกันไปเป็นหมู่
อืม
แล้วบังเอิญว่าครั้งเนี้ยลูกชายทั้ง3ไปทริปกับโรงเรียน
อ่า
กระจายกันไปพอดีก็เลยแบบไม่ต้องห่วง
เห็นบอกเป็น anniversary 14 ปีด้วยมีอะไรพิเศษให้กันไหมคะพี่
ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายในปีนี้เพราะว่าพี่เจยุ่งอะงานเยอะมากก็ตอนเที่ยงคืนก็ออกมาเจอกันแล้วก็มีปิ่นเอาการ์ดให้ส่วนเจก็ เอ๊ะเจให้อะไรอะอ๋อเซ็นเช็ค <laughs> ใช่ๆ
เซ็นเช็คเอ อ อืม
แล้วก็ไปดินเนอร์ด้วยกันเบาๆไม่ได้มีอะไรมาก
แบบเช็คนิดเท่าไหร่อะคะ
เท่าไหร่
กี่หลักเอ่ย
ก็ธรรมดาๆค่ะ
7 หลักเลยไหมคะ
อะไรอย่างงั้น
เกิน
ไม่เกินไม่เกินเพราะว่าปีนี้ซื้อม้าให้แล้วเยอะแล้ว <chuckles> ตอนวันเกิดค่ะ
อ๋อ ค่ะ